ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำต่อ โอ้โห โอ้เย่ มองไกลๆก็มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายคนที่ไม่ตาไปแค่ชอบคนเดียวผู้ชายที่อายตัวสงสัยอยากรู้ใจที่เอ่ยว่าเธอ คิดยังไง จากเรา จากใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเธอแบบนี้ One two three four ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน โอ้โห Oh yeah.
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย นี่กรี๊ดจริงหรือกรี๊ดประชดเนี่ย ฮะ โอ้ อะไรนะฮะ ก็เช่นกันไงเออ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีฮะ อ่ะสวัสดีครับ อย่างนี้ไม่มาเสีย เออ โอเค ในส่วนนี้โอเคแล้ว บอกเลยว่าวันนี้นะฮะ ดีใจมากนะครับที่ได้ บินนะครับลงมากรุงเทพ ในวันนี้ อยู่ข้างหลังไม่เห็นหน้าเมื่อกี้ เดินมาปุ๊บเนี่ยผมนี่ตกใจเลย อะไรจะใกล้ชิดขนาดนั้น นะฮะ สังเกตเนี่ยเห็นเพลงแรกเนี่ยเต้นเบาๆถูกถูกผิดผิดเนี่ย ไม่ใช่ว่าริทไม่ซ้อมมานะฮะ มันชิดเกินบางทีฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็เออแนบแน่นกันนิดนึงเนาะ อบอุ่นนะฮะ ฮะ ร้อนเหรอ เอาใครบอกให้ยืนเบียดกันล่ะ คุณก็ยืนห่างๆกันสลับกันกระจายกันอยู่มุมนู้นมุมนี้ ไม่ได้นะ จริงๆมันเป็นแผนนะฮะ ทำเป็นเบียดกันให้ชุลมุน แล้วเพชรร้านตรงข้ามหาย ได้มากี่เม็ดนี่แบ่งกันด้วยนะฮะ ไม่ใช่นะล้อเล่นนะฮะเออก็ดีใจมากจริงนะฮะที่ ที่ได้มากรุงเทพวันนี้นะฮะก็แบบว่า เปิดเทอมมาแล้วตัวริทเนี่ยเปิดเทอมมาแล้วสามอาทิตย์นะฮะก็ ก็นั่นแหละ ก็เรียนอ่ะเรียนแล้วก็ลาวฮะเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งลาวราว ราววอร์ดนะฮะ เดี๋ยวคนเข้าใจว่าไปลาวอีกนะฮะไม่ใช่เพิ่งไปไปราววอร์ดมานะฮะก็ตอนนี้อยู่วอร์ดคนไข้เด็กนะฮะ ก็ ดูจากคนจากหน้าตาของคนในพื้นที่แล้วนะฮะก็ ไม่ต้องคิดนะฮะว่าจะเจอริทอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ น่าจะเป็นวอร์ดผู้ป่วยคนชรามากกว่านะ ล้อเล่นนะฮะ ก็ ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะ ไม่เกินสิบห้านะฮะ ไม่เกินสิบห้านี่มาโรงพยาบาลมาหาริทได้เลย ฮะ แปดขวบ ตายแล้วพัฒนาการเกินวัยซะด้วย ถ้าแปดขวบแล้วตัวเท่านี้แล้วก็ ครับครับชมกันครับนะฮะเอาที่สบายใจเลยฮะ เนาะก็นั่นแหละก็ดีใจว่าว่าก็ไม่คิดว่าจะได้แบบเออบินมากรุงเทพแล้วมาเจอเจอกันอะไรอย่างนี้อีกนะฮะ คิดถึงไหมฮะ นี่ก็คิดถึงเช่นกันเพราะว่า เพราะว่าอยู่นู่นก็แบบว่าชีวิตนี่คือเข้าสู่อ่าลูปเดิมแล้วตอนนี้ ตื่นตั้งแต่หกโมงอะไรนะฮะ ถอยหลังด้วยคอ คุณฮะนี่นักร้องนะครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว จะได้สั่งได้ตามใจขนาดนั้น อ่ะถอยหลังถอยหลังถอยหลังโอเคเนาะเออ ก็เราก็อยากให้ใกล้ชิดไง เออ ไม่ ไม่ไกลไปครับคุณ คุณเราต้องเข้าใจคนข้างหน้าเขานะฮะเขานั่งอยู่พื้นนะฮะ หน้าริทอยู่ใกล้เขาเขามองขึ้นมามันจะไม่เห็นหน้านะฮะ หมายถึงอะไรนะฮะ มันจะติดคางริทฮะเขาอาจจะเห็นใต้คางริทนะฮะ อาจจะไม่เห็นหน้านะฮะทุกคนต้องเข้าใจพื้นที่ข้างหน้าด้วยนะฮะ ฮะ เหนี่ยงบ้าอะไรอะคุณ นี่เขาเรียกว่าชั้นไขมันที่เก็บไว้ยามจำเป็น นะฮะ ผมไม่มีวันอดตายนะฮะ เอาเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะฮะตรงนี้แหมไขมันนะ อ่าฮะคุณ นี่คุณเรามางานเมืองไทยประกันชีวิตนะฮะ เราคุยกันตั้งแต่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาจนถึงลาวอร์ดแล้วนะฮะเราไม่คุยกับเมืองไทยประกันชีวิตเลยนะฮะคุณ นะคุยไหมฮะ เดี๋ยวค่อยคุยนะฮะเพราะว่า วันนี้เรามาอยู่ยาวถามพี่เขาแล้วว่าเออพี่วันนี้เนี่ย เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยดีกว่าไหนๆก็จะเล่าแล้ว คือตั้งแต่แรกคือคือคือมามาเครื่องไฟอ่าไฟเที่ยงเที่ยงครึ่งนะฮะมาถึงนี่ประมาณบ่ายโมงแล้วก็เออทำยังไงดีเนาะ คืออยากเสร็จงานนี้แล้วอยากนั่งเครื่องกลับต่อเลยนะฮะ มันไม่ทันนะฮะก็ก็เลยนั่งรถตู้กลับแทนก็ไหนๆก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอเครื่องบินแล้วนะฮะก็ ยาวเลยแล้วกัน สี่ทุ่มก็เกินไปไปดูหนังเลยแล้วกันนะครับสี่ทุ่ม นะ เดี๋ยวเราต้องร้องเพลงนะฮะ ในส่วนนี้บางทีก็ไม่รู้ว่าเกินมากี่นาทีแล้ว ดูเลยฮะดูคิวเพลงเลยฮะ ดูแล้วอยากร้องแทนก็ร้องเลยนะฮะ อ้าวคุณ จบไปหนึ่งเพลงนะฮะ อ่าอะไรนะชอบก็จีบนะฮะ ใช้มาแล้วเวอร์ชันนี้เป็นปีแล้วนะฮะถึงสองปียังยังนะ หนึ่งปีนะฮะเป็นเวอร์ชันในคอนเสิร์ตที่แบบโอ้โห เป็นการประกาศตัวเลิกแบลของริทนะฮะ อะไรนะฮะ เลิกไหมเนี่ย ใส่ชุดสีชมพูมานี่เดี๋ยวผมจะไปแต่งงานแต่งงานต่อนะฮะเนี่ย บอกเลยนะฮะ อ่ะลืมจะร้องเพลงนะฮะคุณเขาให้มาร้องเพลงที่เป็นนักร้องนะรู้ยัง นี่ริทไงนักร้องไง จำไม่ได้เหรอ นะเอออ่ะคุณ เดี๋ยวร้องเพลงก่อนแล้วก็คุยกันต่อนะฮะที่เสียงจะหมดแล้วอ่ะเอาเพลงนี้ฮะคิดถึงซึ้งป่ะครับ อาจจะโยกเบานิดนึงนะฮะ ถ้าโยกแรงเกินไปกลัวด้านหน้าจะไม่มองหน้า คือแต่จากมันรบกวนก็เลยออกมาหาดูขาดเธอมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปที่หลงลามาในใจเธอละลายมีแต่เธอไม่คิดจะเอาชัวร์ โอ้เธอช่วยหันมา เลิฟมันเลิฟมันได้ใจ เพราะอย่างเธอ รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วแน่เธอพร้อมกันเลยแล้ว
ตะโกนดังๆว่าอยากคิดถึง ฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้งเลยไม่อยากจะขอตามคำตอบไว้ I miss you. Oh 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 ไม่ได้ส่งไม่ได้คิดไม่ได้ยินไม่ได้ชิดแต่ว่าใจมันหิวมันอยากเจอ ขอสบตาสักนิดหนึ่ง ไม่ใช่มีแค่ฉันที่เป็น โอ้เธอช่วยหัน เลิกงอนเธอหน่อยน้อยใจไม่ใช่แค่อย่างเธอไม่รักกัน ไม่รู้อะไรเธอแล้วแน่เธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวเอาใจไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รัก พูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้งเลยไม่อยากจะขอตามคำตอบไว้ I miss you.
โอเคก็ดูมือหน่อยแล้ว น่ารักมาก ยกมือขึ้นระวังกิ่งกับคนข้างๆด้วย
เธอช่วยหันบอก มันเลิกงอนเลยหน่อยแล้วจะอะไร มีเรื่องที่อยากให้จำฉันขอซ่อนคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รัก รักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอตามคำตอบไว้ I miss you. คิดถึงซึ้งป่ะ